นะที่ไม่ได้ผ่านการรับหลักการในวาระที่1นะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยผมเองก็ต้องกล่าวแสดงถึงความรู้สึกนะผมเข้าใจว่าเพื่อนๆสส รวมถึงประชาชนหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกผิดหวังนะครับอาจจะรู้สึกโกรธหรือว่าบางส่วนอาจจะรู้สึก ที่ไม่พอใจหรือว่า ยังมองว่าการนิรโทษกรรมที่มีแนวโน้มว่าจะมีการเลือกปฏิบัติเพียงแค่บางกลุ่มเนี้ยไม่สามารถที่จะแก้ไขความขัดแย้งได้จริง นะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับผมและวันนี้เพื่อนๆสมาชิกต้องการที่จะมายืนยันกับทุกๆท่าน ว่าพวกเราเชื่อในกระบวนการในระบบรัฐสภา และจริงๆเนี่ยสามร่างที่ผ่านการพิจารณาในวาระที่1ไปเนี่ย2ใน3ร่างนั้นหลักการยังเปิดกว้างอยู่ นะครับแล้วก็พรรคประชาชนเองสัดส่วนกรรมาธิการที่เสนอมาจากพรรคประชาชนเองเราพร้อมที่จะใช้กลไกทุกอย่างในสภาในชั้นกรรมาธิการเพื่อที่จะเปิดประตูนะครับแล้วก็เปิดกว้างในการนิรโทษกรรมเนี่ยให้ครอบคลุมกับทุกๆฝ่ายมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ นะครับนี่เป็นสิ่งที่พวกผมมายืนยันในการทำหน้าที่ของพวกเราต่อไป